ครับผมเองได้รับคลิปเนี่ยแล้วผมดูแล้วผมก็ยิ้มนะครับ ตลอดคลิปผมก็เลยคิดว่าเอ้ยผมน่าจะเอามุมน่ารักของลุงตู่เนี่ยหรือของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาให้แฟนคลับใน Facebook ผมแล้วก็คนที่รักลุงตู่หรือคนที่ยังไม่เข้าใจลุงตู่ได้เห็นภาพเดียวกัน ก็เลยเอามาแบ่งปันคราวนี้พอกดเอามาโพสต์ปุ๊บมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยครับ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าภาพของลุงตู่เนี่ย ที่คนไม่ได้สัมผัสเนี่ย หรือไม่ได้เข้าใจเนี่ย ก็จะมองลุงตู่เป็นคน ก้าวร้าวเป็นคนที่ฉุนเฉียวง่าย นะครับเป็นคนที่ชอบทะเลาะกับสื่อซึ่งข้อเท็จจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย ก็เลยเอาคลิปเนี่ยเล่า
อือฮึ
ให้ สมาชิกแล้วก็คนที่อาจจะยังเข้าใจผิดในตัวท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้รับทราบครับคือประเด็นอย่างที่ผมบอกว่ามันมีหลายมุม มุมที่เวลาท่านนายกทำงานเนี่ยมันต้องเป็นมุมที่จริงจัง นะครับแล้วท่านนายกเองเนี่ยถ้ามีคนที่ตั้งมั่นตั้งใจ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อย่าลืมว่าปัญหาของประเทศชาติมันไม่ได้เป็นปัญหาเดียวมันมีหลายปัญหามากมายเลย และท่านนายกเองก็ตั้งใจในทุกเรื่องในการที่จะแก้ปัญหาให้ความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้เนี่ยแต่ประเด็นอย่างที่ผมพูดว่า การเมืองเนี่ย มันมีฝ่ายตรงข้าม มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของความนิยมทางการเมือง ฉะนั้น พอมีภาพที่ท่านนายกฉุนเฉียว หรือมีภาพหลุดที่ท่านนายกเองเนี่ยมีการตอบประเด็นผิดบ้างเนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็จะเอามาขยายผลครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมเอามาเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องการให้เห็นความน่ารักของลุงตู่เท่านั้นครับ
อืม
ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ย ได้เล็งเห็น ว่าการทำหนังประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างเรื่องของบุพเพสันนิวาสเนี่ยณวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยตอนที่ออกอากาศเนี่ย คนทั้งประเทศหยุดดูนะครับ
อืม
หมายความว่าหยุดดูแล้วเป็นกระแส fever มากๆในจังหวัดนครศรีอยุธยาหรือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ก็มีการจัดให้แต่งกายย้อนยุคนะครับแล้วก็มีการทำตลาดนัดตรงนั้นมันก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีก ผมจึงอยากให้ รัฐบาลเนี่ยทำหนังประเภทนี้ขึ้นมาอีกครับเพราะว่ามันจะทำเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียว ความของการรักชาติรักสถาบัน ความสามัคคีมันจะเกิดขึ้นมันจะลดของความขัดแย้งทางการเมืองได้ครับตรงนี้ก็
ครับ
อยากจะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณาเรื่องนี้นอกจากเรื่องของวัฒนธรรมที่เป็นรากเหง้าของประเทศไทยแล้วเนี่ยมันยังส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวยังส่งเสริมในเรื่องของการสันทนาการเรื่องการบันเทิงได้อีกครับ
มีนัยยะทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องในการนำคลิปคลิปนี้มาเผยแพร่หรือเปล่าครับ
คือผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องนัยยะทางการเมือง ผมเองมีจุดยืนอย่างชัดเจนในเรื่องของการไม่เอาการแก้มาตรา 112 อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ผมแสดงออกทางนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าในเรื่องของการแก้มาตรา 112 เนี่ยไม่เห็นด้วยและผมก็มั่นใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตลอดจนท่านหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็คงแสดงจุดยืนในเรื่องของการไม่แก้มาตรา 112 อย่างแน่นอนเพราะผมจำได้ว่า ในช่วงที่มีการปลุกระดมของฝั่งตรงข้ามในการที่จะล้มล้างสถาบันนั้นเนี่ยท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแรก ที่กล้าบอกว่าให้ใส่เสื้อเหลือง ที่ให้ทุกคนออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องของการปกป้องสถาบันมหากษัตริย์ตรงนี้ครับผมมั่นใจว่าในเรื่องของการ แก้มาตรา 112 นั้นเนี่ย ผมเองมีจุดยืนชัดเจนแล้วก็มั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐตลอดจนท่านหัวหน้าพรรคตลอดจนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีจุดยืนเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้วฉะนั้นการที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ ไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับประเด็นทางการแก้มาตรา 112 แต่ผมให้เห็นถึง นัยยะให้เห็นถึงความน่ารัก ของท่านพลเอกประยุทธ์ เหมือนที่ก่อนหน้านี้ครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ได้ ตอบสื่อมวลชนในเรื่องของเดี่ยว 13 ถ้าจำกันได้ท่านบอกว่าก็ฟังเป็นเรื่องสนุก และโน้ตเขาเองก็วิจารณ์ทุกรัฐบาลไม่เห็นมีอะไรประเด็นที่จะต้องไปฟ้องร้องหรือว่าจะต้องหยิบมาเป็นประเด็นทางการเมือง ผมอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ามาคอมเมนต์ใต้ข่าวเนี่ยทุกคนกลับมารักพลเอกประวิตรหมดเลย ฉะนั้นแปลว่าอะไรครับข้อมูลที่เขาได้รับ ทั้งจากตัวท่านพลเอกประยุทธ์ กับตัวท่านพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อน ไกลจากความเป็นจริง มีความคลาดเคลื่อน ถึง สิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนของท่านพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรผมถึงบอกว่าคลิปนี้ผมเอามาให้เห็นว่าลุงตู่เนี่ยไม่ใช่คนที่โหดร้ายไม่ใช่คนที่ก้าวร้าวยังมีมุมที่น่ารักแล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือ ลุงตู่นั้นท่านจงรักภักดีเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ท่านซื่อสัตย์สุจริตท่านไม่มีเรื่องทุจริตเลย นะครับตัวท่านพลเอกประวิตรก็เช่นเดียวกันครับวันนี้เองเนี่ยต้องยอมรับว่าการสื่อสารของประชาชนนั้นเนี่ย ไม่ได้รับรู้เฉพาะทีวีหนังสือพิมพ์ รับรู้ผ่านโซเชียลมีเดีย รับรู้ผ่านข้อมูลข่าวสารในโลกอินเทอร์เน็ต
ครับ
คราวนี้ผมถามว่าข้อมูลข่าวสารในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นใครเป็นคนไปตรวจสอบล่ะครับว่าข้อมูลที่ปล่อยออกมานั้นเป็นจริงหรือเท็จ ฉะนั้นพอมันไม่มีการตรวจสอบเนี่ยข้อมูลมันก็ถูกส่งต่อแล้วถูกเชื่อกันไปโดยปริยายแล้วครับว่า ข้อมูลที่ส่งต่อโดยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่ต้องการดิสเครดิตกันทางการเมืองที่ต้องการหวังผลทางการเมืองหรือหวังผลอื่นนอกเหนือจากการเมืองเนี่ย ซึ่งมันอาจจะมองไปถึงเรื่องของการที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย มันก็ส่งต่อกันอยู่ในโซเชียลจนคนเขาเชื่อว่านั่นเป็นเรื่องจริง เขาเชื่อว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นสิ่งที่จริงเนี่ยอันนี้คือปัญหา ผมถึงบอกว่ามันต้องย้อนกลับมาว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือการสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็มีกระบวนการตรวจสอบข้อมูลเท็จ fake news มันต้องเอาออกครับเช่นเดียวกับข้อมูลที่มันเป็นเท็จ fake news ที่มีการ โกหกนะครับหลอกลวงหรือให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยต้องเอาออกจากโซเชียลมีเดียเพื่อไม่ให้เกิดข้อมูลที่เป็นการเสพติดต่อๆกัน แล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันไปเรื่อยๆครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็เคยสั่งการไปแล้วนะครับฉะนั้นผมมองว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้เกี่ยวข้องก็คงต้องไปหามาตรการไปหาเครื่องมือในการที่จะต้อง ดำเนินการกับเรื่องนี้ครับและหนึ่งเหนือสิ่งอื่นใดคือภาพลักษณ์ของรัฐบาลในการที่จะประชาสัมพันธ์
ที่ทำอยู่ให้เพียงพอ
ก็จะต้องช่วยกันให้มากขึ้นนะครับ และก็เข้มแข็งมากกว่านี้ อย่างที่ท่านสสพยมได้ออกมาพูดผมก็เห็นด้วยนะครับ ในการที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนการทำงานของทีมโฆษก รัฐบาล ตลอดจนทีมงานของพรรคในการที่จะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้รวดเร็วกว่านี้ครับ คือพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคใหญ่มากนะครับ เป็นพรรคใหญ่มีบุคลากรที่มีความสามารถมากนะครับ แต่ผมมองว่าท่านสสพยมเองเนี่ยท่านได้ที่หนึ่งภาคใต้ นะครับ ในการที่ท่านออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยมันมีนัยยะอยู่แล้ว ผมมั่นใจว่าสสพยมเองเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของการเลือกตั้ง เพราะว่าเดิมท่านได้มา 43,000 เป็นที่หนึ่งภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐแต่ปัจจุบันเนี่ยเหนื่อยมาก ทั้งที่ท่านพยมเนี่ยทำงานหนักมากนะครับ แต่ทำไมคะแนนนิยมถึงตก เพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับรู้เลยว่ารัฐบาลทำอะไร ไม่ได้รับรู้เลยว่าพรรคทำอะไร ทั้งที่ ลุงป้อมลุงตู่ ท่านพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยลงพื้นที่อย่างหนัก แล้วก็ทำงานเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ถึงชาวบ้าน ไม่ถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็ย้อนกลับมาที่ผมพูดในเรื่องของภาพลักษณ์ลุงตู่เนี่ยแค่นี้มันยังขยายไปใหญ่ได้เลย ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดผมถึงบอกว่าต้องช่วยกันสื่อสารครับ คือประเด็นผมบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยโดยธรรมชาติโดยหลักการแล้วเนี่ยโฆษกรัฐบาลจะเป็นคนแถลงผลงานของรัฐบาล โฆษกรัฐบาลจะต้องเป็นการสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสื่อสารกับสส สื่อสารกับนักการเมืองท้องถิ่นว่าวันนี้รัฐบาลทำอะไร แล้วมันก็จะถูกกระจายต่อไปเอง แต่วันนี้ถ้าเกิดโฆษกรัฐบาลออกมานั่งอ่านข่าว ออกมานั่งแถลงการนโยบายสรุปการประชุม มันไม่ถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ฉะนั้นมันต้องหาคนที่ย่อยข่าวเป็น หาคนที่สื่อสารเป็นมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยสสรัฐบาลได้เยอะ นะครับ ส่วนในเรื่องของพรรคเนี่ย ผลงานของพรรคเราต้องหยิบมาทำครับว่ารัฐบาลเนี่ยที่ในฐานะเราเป็นพรรคการเมืองหนึ่งในรัฐบาลยิ่งพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคแกนนำ ต้องหยิบมาครับว่าวันนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนั้นหลายๆอย่างโครงการที่กระทรวงการคลังออกมาเนี่ยก็ต้องหยิบมาว่านี่คือผลงานของพรรคพลังประชารัฐ นี่คือผลงานของพลเอกประยุทธ์นี่คือผลงานของพลเอกประวิตร
คุณสามารถพร้อมไม่พร้อมถ้าเกิดมีการเสนอชื่อคุณสามารถมาและคิดว่าตัวเองมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับ
คือผมบอกว่าวันนี้เองผมไม่มีตำแหน่ง ผมก็ทำงานให้พรรคอยู่แล้ว แล้วก็ผมทำหน้าที่ปกป้องท่านพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์มาตลอด 4 ปีเนี่ยเข้าปีที่ 4 ของรัฐบาล ตั้งที่ผมมีตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีหรือไม่มีตำแหน่งผมก็ทำครับฉะนั้นวันนี้ผมจะเป็นโฆษกพรรคหรือไม่เป็นโฆษกพรรคผมก็ทำอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมีคนที่เหมาะสมมันก็ดี เพราะผมคิดว่า สุดท้ายพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งมันเป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศมันเป็นของสมาชิกพรรคเป็นของสสคนจำนวนมากใครที่จะไปทำตรงนี้ต้องรู้หน้าที่ตัวเองว่าต้องทำอะไรทำยังไงให้คะแนนนิยมมันบวกทำยังไงให้เพื่อนทำงานง่ายทำยังไงให้ชาวบ้านเข้าใจทำยังไงให้คนไม่รังเกียจเรานั่นคือสิ่งที่โฆษกต้องมีและต้องทำครับคือถ้าท่านพลเอกประวิตรสั่งผมก็ต้องทำแค่นั้นเองครับแต่ถ้าท่านไม่ได้สั่งผมก็ทำในฐานะที่ผมทำได้เท่าที่ผมทำได้ครับ